กลับมากันอีกครั้งนะครับกับเกม Into the Dead ภาคสองครับ จัดไป หมวดประจำวัน ปืนโคตรเท่ ไปเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เทพ zombie สถิตอีกแล้วครับ เจอ zombie ที่ไหนกระจายมานั่นนะครับ zombie <laughs> ไม่ได้โม้ เดี๋ยวมาดูนะครับการยิงระยะเผาขนปืนลูกซองสร้างความเสียหายอย่างหนักมากในระยะเผาขน หมายความว่าถ้ายิงใกล้ๆนี่ มีหัวกระจุยนะครับ เล่นเกมนี้ฝากให้เทพ Free Fire ไปดูด้วยนะครับ <laughs> เทพ Free Fire หลานรักของลุง จัดไป โอ้โหเป็นไงล่ะครับ ต้องชาร์จพลังสักพักนะครับไฟจะยิงได้ โอ้โห กระสุนจะหมดสิครับ มาอีกแปดสิบ โอ้โห เก็บกระสุนก่อนนะครับ โอ้โหปืนนี้ยิงสะใจมากครับแต่ กว่าจะยิงได้มันช้ามากเลยนะครับ กระสุนกระสุน โอ้โห สะใจจริง อือ อือหือ มาสิครับมาสิ โอ้โหกระสุนจะหมดแล้วนะครับ กระสุนจะหมดแล้วกระสุนจะหมดแล้ว เอ้ย กระสุนจะหมดแล้วครับ โอ้โห โอ้โห มันโหดร้ายเหลือเกิน จัดไปอีกสักรอบนะครับมันมาก แต่ปืนยิงช้าไปหน่อย แหม่ที่ถ้าปืนนี้ลงมาใน Free Fire คงมันน่าดู อือหือ ขออีกสักรอบ ขนมสุนัขเก็บขนมสุนัขเพื่อรับเลี้ยง และฝึกสุนัขคู่ใจ อือฮึ จะไปเก็บที่ไหนล่ะ Into the Day นะครับ โอ้โห ชาร์จปืนไม่ทัน ตายเลย ตายเลย ไม่ไหวแล้ว